ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆในการมาดำเนินชีวิต เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตอนนี้เราเป็นโลกแห่งดิจิทัลหรือว่าโลกออนไลน์ แต่จะมีสักกี่คนครับที่สามารถที่จะเข้าสู่การทำธุรกิจในโลกออนไลน์ แล้วก็ประสบความสำเร็จ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับน่าตื่นเต้นมากๆ ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย WORLDWIDE ADVERTISING GROUP หรือว่า แว็ก ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ที่ก่อตั้งสถาบันนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเคนโดครับ
แนะนำก่อนนะฮะนี่คือคุณก๊อฟนะฮะ
ครับผม
คุณก๊อฟวงศกร วงโชติปิ่นทอง
ครับ
ยังเด็กอยู่มากๆนะฮะ
ก็ยินดีมากครับรู้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้ยินคำนี้
แต่ แต่คุณเป็นเจ้าของสถาบันที่ใหญ่มากๆนะครับ ห้าพันสี่ร้อย ตารางเมตรใจกลางกรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
นั่นถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
เราย้อนไปจุดเริ่มต้นก่อนแล้วกันครับคุณก๊อฟ แว็กก่อตั้งขึ้นครั้งแรกเลย เมื่อไหร่ แล้วก็มีวัตถุประสงค์อะไร
อย่างนี้ครับต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ก๊อฟเองเนี่ยเป็นเด็กนะครับ
ครับ
คือทางบ้านของก๊อฟเองนะครับก็คือโชคโชคร้ายนิดนึงนะครับในปี สี่สิบ เนี่ยก็คือล้มละลายนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยครับก๊อฟเองเนี่ยยิ่งแย่หนักกว่านั้นอีกก็คือว่าตอนเรียนหนังสือเนี่ยคือเรียนแย่มากด้วยเกรดเฉลี่ยเนี่ยแค่ศูนย์กว่าเองนะครับ
ครับ ไม่ถึงหนึ่งด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ถึงเลยนะครับ
ฮะ
เอ่อเราไม่เคยคิดว่าสังคมจะยอมรับเรานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนั้นเนี่ยแม้กระทั่งว่าเวลาอาจารย์แบ่งงานกลุ่มนะครับเราเองยังไม่มีโอกาสได้เข้ากลุ่มไหนเลยด้วยซ้ำ
ครับ คือง่ายๆเป็นเด็กที่บ๊วยสุด
ก็บวยสุดอะ
หลอยถ้อยที่สุด เป็นตัวเหลือเลือก ไม่มีใครอยากเอาเข้ากลุ่มด้วย
<laughs> ใช่วันนั้นเนี่ยเรานั่งคิดในใจว่าเอเกรดเฉลี่ยแบบเราคงไปสมัครงานยากนะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเขามีข้อความหนึ่งในเน็ตครับเขาเขียนว่าเอ่อเปิดสอนนะครับเรียนรู้เรื่องการค้าขายออนไลน์
ก็โทรไปหาเขา
ก็กรอกข้อมูลให้เขาครับ
อ่า
แล้วก็มีคนคนหนึ่งโทรมาหาเรานะครับบอกว่าโอเคครับเอ่อเรามีการเปิดสอนนะครับคอร์สออนไลน์อะไรแบบนี้ครับทีนี้เขาบอกว่าสอนฟรี
อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยก๊อฟเองเนี่ยเลยมีโอกาสได้ลองเข้าไปเรียนรู้ดูเผื่อว่ามันเป็นโอกาสหาตังค์เท่านั้นเองตอนนั้น
ครับนั่นคือจุดเริ่มต้น
นะครับ ครับ
ถามก๊อฟเลยละกัน ตรงๆเลยว่าความสำเร็จเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
ก๊อฟเองนั่งเห็นโอกาสว่าเฮ้ยแต่เราเรียนไม่เก่งเนี่ยเรามีความรู้น้อยเนี่ยเราจะทำได้หรอนะครับเขาบอกว่าข้อดีของการทำออนไลน์เนี่ยคือมันไม่มีใครรู้ตั้งแต่วันแรกเลยก็คือเหมือนกับความรู้ที่คุณเรียนมาทั้งหมดเนี่ยชีวิตเนี่ย
ครับ
คุณต้องใช้เลย
อ่า
นะครับคุณใช้ในสิ่งที่เขาจะสอนเนี่ยตั้งแต่วันนี้
อืม
เหมือนอนุบาลหนึ่งของของของโรงเรียนออนไลน์เลย
ครับ
นะครับก็ใช้เวลาเรียนตรงนี้ครับประมาณหนึ่งเดือนเต็ม
อืม
ข้อดีของการทำออนไลน์คือคุณจะอยู่ไหนก็ได้
ครับ
เพียงแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับ
ฮะ
และโต้ตอบกับลูกค้าในออนไลน์ได้
เออ
พี่ก็ต้องคิดเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยครับต่อให้เราเรียนเต็มวันเนี่ย
ครับ
เรามีเวลาพักไปเล่นเกม
อืม
หลังมหาลัย
ครับ
เรามีเวลาพักไปนั่งเอ่อกินข้าวเมาส์กับเพื่อน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้ครับเราเปลี่ยนเวลาตรงนั้นน่ะ ให้มานั่งทำเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์
ครับ
นะครับ มันก็น่าจะส่งผลดีต่อการที่ทำให้เรามีรายได้เสริม ก็ไม่ได้คิดเรื่องเงินแสนนะครับเขาคิดแค่เรื่องเงินพันเองนะ
อืม ฮะ เออ
ถ้าเกิดวันนั้นเราเรียนอยู่ด้วยอะแล้วเรามีเงินสักเก้าพันต่อเดือน
ครับ
คำถามถัดไปคือชีวิตเราก็ไม่ต้องไปขอค่าขนมที่บ้านละ
ซึ่งคุณก๊อฟคิดแค่หลักพันในเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว
อืมอืม
ถามได้ไหมครับวันนี้การทำธุรกิจออนไลน์ของก๊อฟตลอดสิบปีที่ผ่านมา สามารถสร้างยอดขายทางออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ตั้งแต่ปีห้าศูนย์จนถึงปีนี้ครับยอดขายของก๊อฟเกิน ห้าพัน ล้านไปแล้ว
ห้าพัน ล้านนะครับ ห้าพัน ล้านบาทจากเด็กโหลยถ้วยคนหนึ่งที่เป็นพวกเหลือเลือก
ครับ
แต่แค่ไปรู้สึกว่าเฮ้ยออนไลน์เนี่ยมันทำที่ไหนก็ได้ แสดงว่ามันก็ต้องเติบโตไปในอนาคต
ครับ
อย่างแบบเรียกว่าไม่ต้องบรรยายอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ คือผมทราบมาว่าตอนที่ก๊อฟเริ่มทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยโอ้โหถูกคัดค้านเยอะเลยทำไมก๊อฟยังเลือกที่จะทำต่อ
ตอนนั้นเนี่ยคนต่อต้านเราอะเยอะมากครับว่ามันมันทำไม่ได้หรอกมันอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าวันนี้ก็นั่งคิดในใจว่าเฮ้ยวันนี้เราทำออนไลน์เนี่ยหนึ่งครับเราไม่ได้เสียอาชีพที่เราทำเลยนะครับตอนนั้นก็เรียนอยู่วันหนึ่งเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงกับพี่เอนโดก็ให้ทุกคนนอนวันละแปดชั่วโมง
ครับ ครับ
นะครับแปดชั่วโมงลบยี่สิบสี่เท่ากับเหลือสิบหก สิบหกทุกคนทำงานแค่สิบ
อืม
คุณเหลือเวลาหกชั่วโมงเนี่ยคุณแบ่งเวลาสักสามชั่วโมงกินข้าวสามชั่วโมงทำงานได้ไหมวันนั้นเนี่ยก๊อฟเองเลยตัดสินใจทำออนไลน์